สิบหก หลักสูตรดูดเงินบนโลกออนไลน์ เป็นสุดยอดคอร์สมาก ๆ ครู Mei ได้เรียนรู้ช่องทาง สาม ช่องทางเลยนะคะ ทั้ง TikTok YouTube Facebook ในคอร์สนะคะ มาสอนโดยคนสำเร็จจริงในแต่ละช่องทางค่ะ แต่ละคนนะคะมาบอกเคล็ดลับทำให้ทุกคนนะได้เรียนรู้ทางลัดค่ะ ที่จะสามารถไปใช้ได้เลยในทั้ง TikTok Facebook และก็ YouTube นะคะ และยังมีการสอนเราด้วยว่าวิธีการที่เราจะทำให้คนเนี่ยติดตามเราเยอะๆทำยังไง วิธีการเพิ่มเพื่อนคุณภาพทำยังไง วิธีการที่เราจะลงมือทำในการดึงดูดเงินบนโลกออนไลน์เนี่ยทำยังไง ในคอร์สเนี้ยสอนหมดเลยนะคะ สี่ วันติดกันวันละ สาม ชั่วโมงค่ะทุกคน ซึ่งมูลค่าของคอร์สนะคะ ถูกมากๆคือ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ที่สำคัญคุณยังมีเครื่องมือเป็นไดโวนะคะเซรั่มวีตาสกิน tester สามเบอร์นะคะ เบอร์ หนึ่ง เบอร์ สอง เบอร์ สาม นะคะ ของน้องฉ่ำพรีเมียมรองพื้นกันแดดยกกระชับหน้าได้ด้วยนะคะ ทั้ง ห้า ชิ้นนี้นะคะ ห้าร้อยสาม บาทค่ะ เรียนรู้แล้วไปลงมือทำคุณสามารถที่จะดึงดูดเงินบนโลกออนไลน์ได้อย่างง่ายๆแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันในคอร์สรุ่นที่ สอง นะคะ